สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม grandpirateseabattle เกมมือถือ One Piece จัดทีมต่อสู้ ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้ง 2 ระบบทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละคร วิธีรี ID ควรรี ID ตอนไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดก็เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่โค้ดแรกตรงนี้ครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะ โค้ดเกมนี้จะมีอยู่ 28 โค้ดนะครับนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆนะ ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier SS นะครับ tier สูงสุดนะครับ tier SS นะครับ 7 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ เกมนี้ถ้าเราจะเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผมเราไม่ต้องหาตัวซ้ำนะครับ แค่เราหาพวกหินเลื่อนขั้นตัวละครแค่นั้นครับผมนะ แล้วก็เกมนี้ก็มันหาตัวละครระดับ S ขึ้นไปหาง่ายมากนะ เกมนี้นะ แค่เราสุ่มตู้ก็ได้แล้วสำหรับ tier SS นะครับผมนะ ถ้าใครมีอยู่ใน ID นะครับผมตัวละครพวกนี้นะ เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ เล่นได้ยาวๆเลยนะสำหรับใน tier S นะครับนะก็หลายตัวเหมือนกันนะครับผมนะพวกนี้ก็เล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะครับนะแต่เราต้องอัพขั้นตัวละครให้เยอะๆหน่อยนะสำหรับ tier S นะครับผมนะเป็นตัวละครที่หาได้ง่ายมากนะครับนะหาได้จากตู้สุ่มปกติก็ได้แล้วนะในส่วนของ tier A นะครับผมtier A นะครับผมนะก็เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมถึงกลางเกมนะสำหรับบางตัวก็ไม่สามารถเล่นถึง late game ได้เนาะสำหรับ tier B นะครับ tier นี้ใช้ตอนต้นเกมพอนะ ในส่วนของ tier C นะครับ อันนี้มีติดไว้ใน ID ก็พอแล้วนะครับสรุปนะครับผมถ้าใครจะรีหาจริงๆนะผมแนะนำให้รีหาตัวละคร tier SS และก็ tier S นะครับนะพวก tier A ก็ถ้าสุ่มได้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับนะแต่มันเล่นไม่ถึง late game นะครับนะใช้ตอนต้นเกมถึงกลางเกมก็พอเนาะ ต่อไปควรรี ID ตอนไหน พอเราเล่นถึงเลเวล8นะครับเราไม่ต้องเล่นต่อเนาะให้เราเข้าไปกรอกโค้ดครับผมตามผมบอกตอนต้นคลิปเลยนะครับ กดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปที่โค้ดแรกครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยเนาะโค้ดก็มี 28 โค้ดนะครับ ปักหมุดคอมเมนต์เลย แล้วก็ให้เราออกไปที่กระเป๋าครับ มาที่ไอเทมตรงนี้นะครับเราก็จะได้ตั๋วสุ่มพิเศษนะผม 18 ใบเนาะแล้วก็ตั๋วสุ่มธรรมดา 123 ใบนะครับ ถือว่าแจกเยอะนะครับผมเกมนี้เนาะพอเราได้ตั๋วสุ่มกาชาครับ ให้เราเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชาครับสุ่มการ์ดตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นตู้สุ่มการันตีนะครับผมเราจะได้มา 18 ใบนะครับนะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตู้เราสามารถเลือกได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตู้ปกตินะครับนะตัวสุ่มเรามี 123 ตู้นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็การันตีสุ่ม 35 ครั้งจะออกตัวละครระดับ S 1 ตัวนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมอัตราในการออกของตัวละครเนาะ ในตู้ปกติครับผมก็จะมีตัวละครระดับ SS นะครับผมแล้วก็ระดับ S เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับ123 โลหรือว่า 123 ใบนะครับมาดูว่าจะได้ตัวละครระดับสูงไหมนะ10 โลแรกครับโอ้ได้บุ๊กนะครับผมแล้วก็ได้เอาหนวดดำครับผมตัวละครระดับ S นะ20 โลต่อไปได้สโมเกอร์ครับ อันนี้ ได้เป็นเศษเนาะ รุ่นต่อไปครับผมแล้วก็ได้บาร์กี้กับคอลเลอร์นะครับ ตอนนั้น A หมดเลยนะครับนะ ได้เศษนะครับ ได้เฮ้ยโดฟามิงโก้ครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะส่วนมากก็จะออกตัวละครระดับ A เนาะ S ก็ออก 2 ตัวนะเพิ่งได้หนวดดำกับโดฟามิงโก้นะครับตู้สุ่มนะครับผมจะเป็นสีส้มนะถ้ามันได้ตัวละครระดับ S ขึ้นไปเนาะแสงจะเป็นสีส้มเนาะถ้าเป็นแสงสีม่วงสีฟ้าก็เป็นตัวละครระดับ A กับ B เนาะแล้วก็พวกเศษตัวละครระดับ S มาอีกแล้วนะครับ อย่างน้อยผมต้องได้ tier S ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราไปรี ID ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็สุ่มหมดแล้วเนาะ ตู้ปกตินะครับผมเดี๋ยวเรามา สุ่มตู้การันตีแล้วก็แบบเลือกได้นะเราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะ เอาตัวไหนนะครับให้มันออกนะเพราะว่า10 โลนะครับผมมันน่าจะออกยากนะถ้าไม่ดวงดีจริงๆนะผมเอามีฮอกแล้วกัน กดเลือกครับโอเค สุ่ม10 ครั้งครับผมแต่มัน100 ครั้งนะมันจะการันตีนะครับ นี้ลองสุ่มดูไม่งั้นก็เอาตู้โซโลก็ได้เนาะ สุ่ม100 ครั้งเหมือนกันนะครับ ลองสุ่มดูแล้วกันนะ ผมว่าน่าจะออกยากนะ10 โลนะ มันต้อง 50 โลขึ้นไปนะ ผมว่านะ โอกาสออกน้อยมาก เห็นไหมครับ ได้ซันจินะครับ ตัวละครระดับ A เนาะไม่เป็นไรครับผมนะ เราค่อยไปรี ID นะครับผมแบบนี้เกลือนะครับผมแบบผมนะ วิธีรี ID เกมนี้ทำยังไงครับ กดออกเข้าเกมใหม่นะครับ พอเราออกเข้าเกมใหม่แล้วใช่ไหมครับผมให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับผม ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 80 กว่าเซิร์ฟเนาะ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรี ID หรือว่ารีหาตัวละครได้เลยนะครับนะ นี่ครับผมเซิร์ฟเวอร์มันก็เปิดเรื่อยๆนะ ตัวเกมอันนี้มันเพิ่งเปิดได้ประมาณ 4-5 วันนี่แหละนะครับให้เราเลือกได้เลยนะครับผมพอเราเล่นถึงเลเวล 8 เนาะให้เราไปกรอกโค้ดทั้งหมด 28 โค้ดก็จะได้ตัวสุ่มกาชา ตัวตู้สุ่มธรรมดาก็ 123 ใบนะครับผมนะตู้สุ่มขั้นสูงก็ 18 ใบเนาะให้เราไปสุ่มหานะครับผมตัวละครตาม tier list ตัวละครได้เลยนะครับ ถ้าสุ่มแล้วตัวละครตามที่เราต้องการไม่ออกก็กดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆครับผมนะง่ายๆแค่นี้จบนะครับผมวิธีรี ID นะแค่เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครวิธีรี ID ควรรี ID ตอนไหน เกม Grand Pirate Sea Battle ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ